เราได้เสนอคือโครงการที่ใกล้ตัวที่สุดนะครับ แล้วก็ง่ายที่สุดประหยัดที่สุด โดยที่ใช้ทรัพยากรที่มาจากขยะนั่นเอง
เชื่อไหมครับว่าสิ่งที่เราใช้ประโยชน์จริงๆจากภาคเกษตรเหลืออยู่ประมาณแค่ 70%
จาก 100% เหลือแค่ 70% เท่านั้น
จาก 100%
เพราะฉะนั้นอีก
ครับ
30%
ก็คือทิ้ง
อืม
ระหว่างทาง
ค่ะ
สิ่งที่หายคือเราใส่แรงงานคนเข้าไป
ค่ะ
ภาคเกษตรใส่แรงงานเข้าไป
ค่ะ
เราใส่ต้นทุนการผลิตเข้าไป
ค่ะ
เราใช้พื้นที่ของประเทศไทย
ค่ะ
ทั้งหมดนะครับเราทำเพื่อไปโยนทิ้ง 30% ของสิ่งที่เราทำทั้งหมดแต่ที่มันแย่ขึ้นก็คือโยนทิ้งไปแล้วสิ่งเหล่านี้คือปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม
อืม ขยะ อืม
เราก็เลยต้องกลับมาดูทั้งระบบว่าเราจะจัดการอย่างไร ตั้งแต่ต้นทางให้มีเมล็ดพันธุ์ที่ดี
ค่ะ
โชคดีที่ประเทศไทยมันมีความหลากหลายเยอะมากมีพ่อแม่พันธุ์เยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็หยิบสีที่สวยของพันธุ์นี้ มาผสมกับพันธุ์นี้ที่มีความหวานผสมกับพันธุ์นี้ที่ทนน้ำท่วมได้
ค่ะ
เราก็จะเกิดพันธุ์ใหม่
อื
นั่นคือสิ่งที่เราพูดถึงเรื่อง
ม
BCG ในระดับต้นทางถ้าเราปรับปรุงพันธุ์ให้ดีพันธุ์มีความเหมาะสมพี่น้องเกษตรกรสามารถเข้าถึงพันธุ์ที่มีคุณภาพได้จุดเริ่มต้นของการงอกเงยที่ดีต่อจากนั้นไปก็จะไม่ยาก
แล้วก็จะลดต้นทุนสำหรับเขาด้วย
ลดต้นทุนด้วยแต่เราต้องใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านเทคโนโลยีเร่งกระบวนการในการปรับปรุงให้เหมาะสมมีการผลิตพันธุ์เพียงพอ
ค่ะ
สำหรับเกษตรกร
ค่ะ
และเกษตรกรสามารถเข้าถึงปัจจัยการผลิตที่ดีมีคุณภาพได้รับการรับรองมาตรฐานก็จะทำให้เกษตรกรพี่น้องเกษตรกรที่เข้าถึงปัจจัยการผลิตที่ดี
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้ผลผลิตที่ดี
อืม
แล้วก็บวกกับการบริหารจัดการที่ดี
ค่ะ
นะครับถ้าเราสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้พี่น้องเกษตรกรก็จะได้ผลตอบแทนจากการลงทุน
ค่ะ
ที่ดีขึ้น
ที่ดีขึ้นที่ไม่ต้องเสีย 30%นั้นไป
ใช่ครับ
ค่ะก็เหมือนกับว่าเท่ากับว่าจริงๆแล้ว BCG เนี่ยกลับมาจัดการตั้งแต่ต้นทางในทุกๆเรื่องทุกๆมิติ โดยเฉพาะเรื่องระบบการจัดการอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับแต่ว่าการจัดการนั้นมันจะเกิดขึ้นด้วยการบริหารจัดการอย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ
มันต้องเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีกลับไปดำเนินการในแต่ละเรื่อง
ค่ะ
ถ้าเราจะเป็นประเทศเกษตร
ค่ะ
เราก็ต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทางด้านเกษตร
ค่ะ
มากกว่าการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทางด้านอื่น
ค่ะ
เพราะเรากำลังอยู่กับสินค้าเกษตร
ค่ะ
ถ้าเราไปพูดถึงเรื่องอาหารที่มีการแปรรูปต่อนะครับเราจะพูดในแง่ของสิ่งที่เรารู้จักดี
ค่ะ ค่ะ
อาหารตามบาทวิถี
อืม
อาหารริมทางแต่คนไทยก็เรียกแบบฝรั่งก็คือสตรีทฟู้ด
ค่ะ สตรีทฟู้ดค่ะ
สตรีทฟู้ดก็คืออาหารริมทาง
ค่ะ
อาหารบนบาทวิถีที่เรารู้จักคำภาษาไทยซึ่งผมคิดว่าเป็นคำที่สวยสิ่งเหล่านี้มันอยู่กับคนไทยมาโดยตลอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือคุณภาพ
ค่ะ
ในแง่ของความสะอาดก็จะเป็นปัญหา
ค่ะ
นะครับการปนเปื้อน
ค่ะ
เชื้อที่ก่อโรคต่างๆงั้นถ้าเกิดเราบริหารจัดการตรงนั้นได้ดีวัตถุดิบจากภาคเกษตรที่เราคุยตอนต้นไปสู่กระบวนการจัดการที่ร้านอาหารที่เป็นบาทวิถีอย่างถูกต้องเหมาะสมมีน้ำสะอาดเพียงพอถ้าเราจัดการทั้งระบบ สิ่งที่ได้เกิดขึ้นอะไรครับก็มาที่ตัวพวกเรา
ค่ะ
เกษตรกรก็ได้ประโยชน์ผู้บริโภคที่รับอาหารบาทวิถีที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีคุณภาพที่ดีขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
การที่เราทำแบบนี้แล้วเราลงทุนแบบนี้
ค่ะ
จะช่วยแก้ปัญหาของการจ่ายเพื่อการชดเชย
ค่ะ
การจ่ายเพื่อการรักษา
ค่ะ
แล้วเราเชื่อว่าด้วยเม็ดเงินเท่ากัน ถ้าเราทำ system ให้ดีทำระบบให้ดีจะเกิดความยั่งยืน
ค่ะ
และประโยชน์จะเกิดขึ้นกับทุกคนนอกจากนั้นก็ยังไปพูดเรื่องการแพทย์สาธารณสุขในมิติอื่นๆเราจะทำอย่างไรให้พี่น้องเข้าถึงยารักษาโรค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้าถึงวัคซีนได้แต่ขณะที่เรามียารักษาโรคที่มาจากกลุ่มที่เราเรียกว่าชีวภาพทั่วโลกให้ความสนใจ
ค่ะ
โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกขณะที่ฝั่ง Western ก็มีน้อยกว่าเขาต้องใช้เคมี
ใช่ ใช่ค่ะ
มันเป็นรากฐานของสิ่งที่มี
แต่ละประเทศ
ในแต่ละอันแล้วก็พัฒนาขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
เรามีความสามารถในการใช้สมุนไพรในหลากหลายมิติ
ค่ะ
ขั้นต่ำสุดเลยที่เราใช้ก็คือใช้นอกร่างกายรวมไปถึงการให้เขาเรียกฮะสุนทรีทางด้านกลิ่น
ค่ะ
เกี่ยวกับอโรมา
ค่ะ
นะครับที่เราจุดในพื้นที่ต่างๆน้ำหอม
จุดเทียนจุดจุดอ่อนค่ะ
รวมไปถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสปาการจับการนวดเส้น
ค่ะ
รวมไปถึงการใช้สมุนไพรเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
พวกนี้เป็นศาสตร์เป็นรากฐานขึ้นมาเราสามารถทำได้
ค่ะ
ถ้าเราทำได้เราก็จะมีสินค้าใหม่ๆที่เป็นสินค้านวัตกรรม
ค่ะ
แบบที่เราเป็น
ค่ะ
อันนั้นเป็นขาหนึ่งเลยนะครับที่เราเห็นง่ายๆเลยจะพูดเรื่องสมุนไพรหรือไม่สมุนไพรก็แล้วแต่
ค่ะ
ขณะเดียวกันสิ่งเหล่านั้นก็มาทำเป็นสี
ค่ะ
ใช่ไหมครับสีก็มาจากพื้นฐานได้คุณจะไปทำสีผสมอาหารไปทำอะไรต่างๆเราสามารถทำสิ่งที่เรียกว่า
อืม
ภาษาอังกฤษเรียกว่า flavor
ค่ะ
ก็คือรส
กลิ่น
หรือความสัมผัส
ค่ะ
มันมี flavor ทั้งในแง่ของกลิ่นก็มี flavor การรับประทานเข้าไป
Taste ลบไปก็มี flavor
ก็มี flavor รสสัมผัสผมเรียกว่ารสสัมผัสก็มี
เราสัมผัส
flavor ที่เรียกว่า texture ก็มี flavor
ค่ะ
ประเทศไทยมีความสามารถมากเพราะเรามีความหลากหลายของวัตถุดิบ
ใช
เยอะมากแต่เราไม่หยิบขึ้นมาทำให้เป็นธุรกิจแต่การทำความพร้อมของเราเป็นยังไง
่
การให้การศึกษาของเราเป็นยังไงการควบคุมคุณภาพเป็นอย่างไร กฎหมายที่เกี่ยวข้องควรจะปรับปรุงอย่างไร ภาครัฐควรจะต้องเริ่มส่งเสริมพร้อมๆกับภาคเอกชนต้องลงทุนและใส่ความคิดสร้างสรรค์เข้าไป
อืม
ถ้าสองภาคทำงานด้วยกันผมคิดว่าจะเกิดประโยชน์
อืม
และนั่นคือเป้าหมายหลักเลยของ BCG ที่เราต้องการพูดเรื่องจตุภาคี
ค่ะ
โจทย์นี้ไม่ใช่โจทย์ของรัฐบาล เท่านั้น
ค่ะ
โจทย์นี้ไม่ใช่โจทย์ที่เอกชนจะดำเนินการได้เท่านั้น
ค่ะ
โจทย์นี้ไม่ใช่ปัญหาของเกษตรกรเท่านั้น
ค่ะ
หรือไม่ใช่นักวิชาการเท่านั้นทุกภาคส่วนมี บริบท มีภารกิจมีภาระที่ต้องทำงานด้วยกัน
ค่ะ
ถ้าทุกคนคุยกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆด้วยกันผมเชื่อว่าเราสามารถขับเคลื่อน BCG ให้กลับไปสร้างคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนรวมทั้งไปสร้าง GDP ให้กับประเทศได้และผมเชื่อนะครับว่าหลังโควิดเราจะเป็นหนึ่งในประเทศที่ฟื้นตัวได้เร็วถ้าเราใช้สิ่งที่เรามี เพราะเราไม่ต้อง import อะไรทั้งสิ้น
อืมใช่
ดิน
ก็มี
มี
<laughs> น้ำค่ะ
น้ำเมล็ดพันธุ์ เราก็มี
ค่ะ
แรงงานภาคเกษตรก็มี
ค่ะ
โดยเฉพาะเมื่อขาดทุนหรือเกิดปัญหาใดๆทุกคนจะกลับไปแรงงานภาคเกษตร
ค่ะ
อาหารความหลากหลายวัฒนธรรม เรามีหมดเลย
ค่ะ
เพียงแต่เราต้องรู้จักที่จะบริหารจัดการคิดใช้ประโยชน์และสร้างนวัตกรรมจากสิ่งเหล่านี้คำตอบง่ายๆของ BCG คือชีวิตกับสิ่งแวดล้อมเป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ
เทรนด์ของโลกมันเปลี่ยน แล้วมันมาสู่พื้นฐานของชีวภาพทั้งหมด
ค่ะ
แล้วเรามีความได้เปรียบอย่างเต็มที่ เราต้องช่วยกัน
ค่ะ
นะครับแล้วผมเชื่อว่าพี่น้องเองนะครับประชาชนคนไทยเองจะได้ประโยชน์จาก BCG ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแน่ๆ
เยอะมากค่ะอาจารย์เท่าที่ฟังมานี่คือครอบคลุมทุกอย่างในประเทศไทยและการดำเนินชีวิตจากเริ่มต้นไปจนถึงแบบว่าไปตลอดไปเลยก็ว่าได้
เรายังไม่ได้พูดมิติท่องเที่ยวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเราก็รู้เลยว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดท่องเที่ยวได้ประโยชน์เต็มๆแน่นอน
ส่ง ค่ะส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างชัดเจนคือไม่ใช่แค่ภาคเกษตรกรรมหรือเกษตรกรแต่แม้กระทั่งคนที่อยู่ในเมืองเองก็ตามถ้ามีการบริหารจัดการในกลุ่มตรงนี้ที่ดีก็สามารถส่งเสริมทั้งรายได้แล้วก็การท่องเที่ยวเพราะต่างชาติเขาก็ชอบสตรีทฟู้ดเรานะคะ
ใช่ครับ
กลายเป็นแบบเป็นหนึ่งจุดที่เขาสนใจที่จะมาทานเป็นเสน่ห์ของประเทศไทยอย่างหนึ่งเช่นกัน
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักใช้ความคิดสร้างสรรค์เราใส่ความหลากหลายทางวัฒนธรรม
ค่ะ
ซึ่งประเทศไทยก็ได้ประกาศอีกใช่ไหมครับว่าเราเป็นความหลากหลายทางวัฒนธรรมอันดับต้นๆของโลกอีกเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แต่เรายังบริหารจัดการได้ไม่ดีพอ
ค่ะ
มันเหมือนเรามีทรัพย์สิน
ค่ะ
แต่เราอาจจะยังขาดความสามารถในการใช้ทรัพย์สินนั้น แต่เรากลับใช้จ่ายเงินเราไปเพื่อการ ชดเชย
ค่ะ
นะครับผมคิดว่าต้องเปลี่ยน ถ้าเราเปลี่ยนจากการชดเชยเป็นการลงทุน แล้วเราหวังผลจากการลงทุนโดยใช้องค์ความรู้ใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและด้วยเหตุนี้ทำไม BCG ถึงดูแลโดยกระทรวงอว.
เป็นคำตอบที่ครอบคลุมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยและแอมว่าหลายๆคนคงฟังจากคลิปนี้แล้วน่าจะเข้าใจ BCG ได้ดีและได้เข้าใจมากขึ้นว่าทำไมถึงเป็น 12 เดือน 12 ดีในเรื่อง BCG และทำไม BCG ถึงช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยได้อย่างดีเอาละค่ะต้องขอขอบคุณนะคะดร.ณรงค์ศิริเลิศวรกุลผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.มากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขยะที่มีปริมาณมากที่สุดเนี่ยนะครับคือขยะที่เป็นขยะอินทรีย์ที่ย่อยสลายได้ก็คือพวกเศษอาหารพืชผักสวนครัวอะไรพวกนี้นะครับที่เหลืออยู่ มีมากถึงประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นขยะรีไซเคิลเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 30% สองอย่างเนี้ย เรามั่นใจว่าสามารถจัดการด้วยมือของทุกๆคนได้ ขยะในชุมชนในโรงเรียนหรือว่าในประเทศไทยเนี่ย จะหายไปได้อย่างง่ายดายที่สุดเลยถึง กลไกหรือสื่อง่ายๆคือสำรวจระดับองค์กรชุมชนนะเพื่อทำให้เขาได้รู้จักสภาพพื้นที่ได้ง่ายและเร็วขึ้น
เวลาเข้าไปคุยกับชาวชุมชนเนี่ยเราก็จะแบ่งให้นักศึกษาคนหนึ่งเนี่ยดูแลชุมชนประจำของเขาเลยจะไม่เปลี่ยนชุมชน
มันเป็นไปได้แล้วมันเป็นประโยชน์กับเขา มันก็มีทั้งแบบเห็นด้วยเนาะกับไม่ค่อยให้ความร่วมมืออะไรก็เป็นเรื่องทั่วไปอยู่แล้วด้วยความพยายามแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการทำความเข้าใจกันด้วยมากกว่า
อันนี้ทำเป็นสวนเรียนรู้ ก็ให้มีส่วนร่วมมาช่วยกับเขาด้วยไม่รู้ที่ลุงมาเกือบทุกวันนะทีก็รดน้ำต้นไม้แล้วก็ปลูกแปลงผักอะไรพวกนี้ ก็ช่วยกันปลูกเด็กฮะก็บอกให้เด็กช่วยทำ เด็กมันช่วยทำไม่ใช่ลุงทำคนเดียว
คือวัดเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษา เป็นที่พึ่งทางใจทางศาสนาแล้วก็วัดก็เป็นผู้นำเชิงการพัฒนา
ทางนิด้าเนี่ยก็จะมาติดต่อประสานงานทุกครั้งก็คืออยากจะให้ชุมชนรอบๆวัดเนี่ยได้มีส่วนร่วมตรงนี้ก็เลยเป็นศูนย์เรียนรู้ โครงการก็คือแยกคัดขยะ แล้วก็ทำปุ๋ยหมัก
พอเริ่มรู้จักเราก็จะขยายการรู้จักโดยที่ให้เขาทำแผนที่ของพื้นที่เขาเนี่ยว่ามีองค์กรอะไรบ้างที่เขาได้เรียนรู้จากผู้นำศาสนสถานผู้ประกอบการชุมชนแล้วก็ไปตามต่อนะจากองค์กรหนึ่งก็ไปสู่อีกองค์กรหนึ่งโรงเรียนกันดาเนี่ยเขาก็ไปอยู่ในวงของเครือข่ายคริสตจักรสานฝันนะครับก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันจะเข้าหลักบวรคือบ้านวัดแล้วก็โรงเรียน
ตระหนักไปทาง EM เนี่ยมันจะช่วยย่อยให้เร็วมากเลยครับพริบตาเดียวมันจะเปลี่ยนจากใบไม้เนี่ยเป็นผงละเอียดสีดำซึ่งมีคุณค่าทางสารอาหารของพืชมากเลยใส่ถุงมัดไว้แล้วเราก็มาทำเป็นปุ๋ย อันนี้ผมว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆที่ผมเคยเห็นโครงการมาคือมันดีที่เราจะทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น คนเราเนี่ยต้องมี awareness นะสำคัญมากๆเลยต้อง create เขาให้ได้
คนเดียวคงทำไม่ได้หน่วยงานเดียวทำไม่สำเร็จแน่นอน มันต้อง ทุกส่วนช่วยกันมันจะเกิดประโยชน์ร่วมกันสุขาสังกัสสะสามัคคีความสามัคคีทำให้เกิดความสุข